ปารีณาซัดเดือด แอ๊ด คาราบาว อย่าพูดมั่ว ปมวัคซีนโควิด ฝากถึงซุปตาร์ เอ๋ ปารีณาเดือดจัด ซัดแอ๊ด คาราบาว อย่าพูดมั่ว ปมวัคซีนโควิด-19 ลั่นครั้งสุดท้ายที่จะไม่ดำเนินคดี ฝากถึงซุปเปอร์สตาร์ทุกคนด้วย วันที่ 6 กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงกรณีที่ แอ๊ด คาราบาว หรือยืนยงโอภากุล ศิลปินนักร้องตำนานเพลงเพื่อชีวิต ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นการสนับสนุนการผลิตวัคซีนต้านไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ของรัฐบาล โดยนางสาวปารีณาระบุว่า แฮชแท็กพี่แอ๊ดพูดมั่ว นึกว่าพี่แอ๊ดจะสนใจแต่เรื่องนโยบายกัญชา แต่พอพี่แอ๊ดสนใจเรื่องวัคซีนแก้โควิด ก็เหมือนกับพี่แอ๊ดยังไม่ส่าง หรือหลอนหรือเปล่า ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับพี่แอ๊ดที่ปารีณาจะไม่ดำเนินคดีกับพี่ เพราะพี่เป็นศิลปินที่ดี และมีความปรารถนาดีให้กับประเทศชาติบ้านเมืองมาโดยตลอดค่ะแต่ไม่ค่อยรู้จริงนางสาวปารีณาระบุต่อว่า เพราะพวกคุณคืออินฟลูเอนเซอร์ เป็นดาราต้องพูดจาระวังปากด้วย พูดมั่วเดี๋ยวเงิบ ย้ำว่าประเทศไทยยังไม่สามารถผลิตวัคซีนแก้โควิดได้ แต่อยู่ระหว่างการทดลองวัคซีนกับสัตว์ และพลเอกประยุทธ์ให้การสนับสนุนเรื่องดังกล่าวมาโดยตลอดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ